สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเอาโฮย่าออกจาก ICU นะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ เป็นครั้งแรกก็อาจจะงงว่า ICU คืออะไรนะครับ เมื่อวันที่ 13 มิถุนา เราได้ถ่ายคลิปว่า มีโฮย่าชนิดนี้นะครับ มันเหี่ยวแห้งกำลังจะตายดีไม่ตายดีถ้าปักชำธรรมดาเนี่ยนะฮะมันก็จะตาย เราก็ใช้วิธี เอามาเข้า ICU ก็คือว่า เอามา ปักลงปักแบบธรรมดาแต่ว่าเอามาใส่ถุงนะฮะถุงอย่างนี้คือถุงซิปนะฮะ ถุงซิปครับ แล้วก็ซีลให้แน่นเลย นะฮะไม่ให้น้ำเข้าไม่ให้น้ำออกไม่ให้ อากาศเข้าในนี้ก็จะมีอากาศอยู่นะฮะแล้วก็เอามาผูกไว้นะฮะในที่แสง ลำไรนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักเดือนหนึ่ง นะฮะก็จะเห็นผลนะฮะว่ามันจะรอดหรือมันจะตายนะครับอันนี้ผมทิ้งมา ประมาณเดือนครึ่งแล้วครับ เมื่อ 2-3 วันก่อน ผมก็ได้มา แกะ พอเราจะแกะออกเราต้องค่อยๆเปิดนะฮะเปิด ให้อากาศเริ่มเข้าให้เขาเริ่มปรับตัวนะฮะ จากนั้น ทิ้งไว้สัก 2-3 วันแล้วเราก็มาเอาออกจากถุงได้นะครับนี่ฮะ อย่างนี้เราก็สามารถ จะเอา ต้นที่อยู่ในนี้นะฮะไปปลูกต่อได้นะครับ มาดูที่ว่าผลงานเป็นยังไงนะครับ นะมียอดแล้วฮะจากใบเหี่ยวๆแห้งๆถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนนะฮะก็จะเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะฮะ จากใบไม้เหี่ยวๆเราก็จะได้ ยอดนี่นะฮะมียอด พยายามจะ ให้ดูว่า แต่ละกิ่งแต่ละกิ่ง นะครับ นี่เราก็เอา ต้นที่ รอดๆเนี่ยนะฮะไปลงกระถางใหม่ หรือว่าจะเอาไปกระถางนี้ไปแขวนก็ได้นะฮะ แล้วแต่ ว่าเอาไปลงกระถางใหม่เราก็จะได้ ต้นเพิ่มนะฮะ อันนี้ ก็หมุนดูที่ว่า ก็จะมีบางกิ่งนะฮะที่ อาจจะไม่รอดนะฮะมันก็จะมีใบเหี่ยวใบแห้งตายอยู่ในนี้นะฮะ นะครับ ให้ดูอีกถุงหนึ่งครับนี่ครับ ถุงที่อยู่ติดกันนี่เป็นคนละชนิดนี่ผมทำ ทีหลังนะครับ ก็ทำวิธีเดียวกันละครับว่า เราเปิดช่องให้มันแล้วนะฮะ เดี๋ยวอันนี้กระถางเล็กนี่เอาออกง่ายหน่อย ขึ้นมาให้ดู เราจะเห็นว่า ต้นนี้ เข้า ICU แล้วก็ไม่รอดนะฮะก็ตายนะครับ แต่อีกต้นหนึ่ง อันนี้รอดแล้วนะครับนี่ฮะ แค่นี้เราก็ช่วยชีวิต โฮย่าของเราได้แล้วนะครับจากที่ มีอีกต้นหนึ่งนี่ สองต้น นะฮะ สองอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่า ทำไมเราถึงต้องเอาโฮย่าเข้า ICU นะฮะ